ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสไลด์ป่าไปกับแผนที่ใหม่ สำรวจสู่แดนพงไพร แผนที่ใหม่สำรวจสู่แดนพงไพรที่ได้อัปเดตในครั้งนี้ การไหลของน้ำได้รับการขยายต่างจากแผนที่อุโมงค์น้ำที่เคยมีอยู่ ตบพื้นที่พิเศษแล้วไปสไลด์ป่ากัน ในครั้งนี้คุณสามารถสไลด์ป่าได้สูงสุดสองแถว หรือไหลน้ำได้สองแถวเลยแหละ กระแสน้ำถูกสร้างขึ้นจากพื้นที่หัวมุมของแต่ละแถว ผู้ใช้ฟังก์ชันสไลด์ป่าจะถูกสไลด์มาก่อน จากนั้นสไลด์ป่าผู้เล่นอื่นตามลำดับ turn ผลักตัวละครทั้งหมดบนกระแสน้ำ กระแสน้ำจะไม่หายไปจนกว่าจะเปิดน้ำในพื้นที่อื่น เรามาลองใช้เอฟเฟกต์พื้นที่กันเถอะ แต่ใช้ไม่ได้กับสกายแลนด์ฝ่ายตรงข้ามนะ ตอนนี้ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ในทางของน้ำแล้ว มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังเปิดน้ำ เอฟเฟกต์พื้นที่ทั้งหมดหายไป เปิดตัวระบบคอลเลคชันแผนที่ใหม่ อัลบั้มสติกเกอร์เปิดตัวแล้ว มีทั้งหมด สิบสอง อัลบั้มเลยแหละ มาสะสมสติกเกอร์ให้ครบทุกอัลบั้ม ทำให้ทุกอัลบั้มสมบูรณ์ แล้วรับรางวัลทั้งหมดกันเถอะ คุณสามารถรับสติกเกอร์ได้จากภารกิจ รางวัลล็อกอิน และกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง ถ้าคุณมีสติกเกอร์มากกว่าหนึ่ง คุณสามารถส่งให้เพื่อนได้ด้วยนะ มาสะสมสติกเกอร์เพื่อทำให้อัลบั้มสมบูรณ์ แล้วรับรางวัลกัน เฉลิมฉลองการครบรอบ สิบเอ็ด ปีไปกับ modoo marble อย่าพลาดตัวละครแจกฟรีอย่าง อีโว คิมูน และรางวัลพิเศษอีกมากมายรอคุณอยู่ ล็อกอิน สาม สัปดาห์รับไปเลย หนึ่งหมื่น เพชร รับกรอบพื้นหลังและของขวัญวันเกิดจากเรา โปรดตั้งตารอในอนาคต มาสนุกสุดซ่าไปกับสายน้ำใน modoo marble ตอนนี้เลย สามารถติดตามข้อมูลแปลไทยได้ที่เว็บไซต์โซลูแลบนะ